You ยัง
Thank you.
นายทำอยู่
Thank
<laughs> เก่งมาก
รถตอนนี้มากินอ่ะ
ครับ โอ้ นี่ไง รถคันสีเหลืองเลยเหรอ
มันอะไร
บี เอ็ม ดับเบิลยู หรือเปล่า
ไม่ใช่เออรถไหนก็ไม่รู้
ว้าว
รถอะไรจะไม่รู้ ชอบไหมเนี่ย
โอ้เบสเบส what is that?
เบสไวแซกโอ้
ไฟ
This look like Ferrari. I walk.
เบสไม่ชอบไดโนเสาร์มั้งเหรอลูก
นะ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  Where? Look like the police car.
Not.
<laughs> สวยไหม โอ้แม่ทีชอบอะไรครับแม่ทีจะเล่นอันนี้เหรอ
Right?
อุ้ย ที่บ้านเราก็มีหรือเปล่า มีไหม
ถ้ามันมีอ่ะ
บ้านไม่มีเลยเนาะ
เราไปอยากเอานี้
โอ้ถามแม่ดู ว้าว
เราไปหาได้เลย
อืม
ไปหา daddy ก็ให้ daddy ซื้อให้เลยนะนั่นน่ะ
ว้าว อยากได้สักคัน สวยมาก ไปดูอันนี้หน่อยลูก
แม่ชวนมาดูไม่มาก็ให้ daddy ซื้อให้นะ
อ๋อ daddy มีเงินน้อยให้แม่ซื้อให้นะ โอ้ ซื้อสักคันดีไหมนะ สวยมาก โอ้โห ข้างบนสวยมาก ว้าว มีเฟอร์รารี่ด้วย เป็นไง ชอบไหม
ชอบ
แม่ทีมีตังค์แล้วค่อยมาซื้อเองนะ ตอนนี้มันยังซื้อไม่ได้นะ โอ้คันใหญ่มากเลย โอ้ สวยมาก
มัน
ดูด้านหลังนะครับ
ไม่เอาเอาไปละเอาเอาอย่า
เอา
โอ
ไม่ได้เอาเหรอ
้สวยมากเลย รถบังคับ ลูกชายอยากได้ไหม
แต่ถ้ามันเอาไปนำมาก็ได้
โอ้ สวยมาก ชอบไหม
ชอบ
Where is your mom? Where is your mom? Oh,
ดาว
it's dark.
พายุ
Betty, follow daddy, please.
เนี่ย
นี่อะไรเนี่ยโอ้สวยมากเลย
นี่ที่ชัง เนี่ยอันนี้ที่ชัง
ที่แข่งใช่ไหม
โอ้อันนี้ look like ของเซตา daddy ไหม
โอ้ ชอบมากไหม
เอาไปยกพอตาตาที่
นี่ไงจับดูสิ
ก็ไม่มีไงลูก
ใช่ไหมอ๋อไม่ใช่ อะไรนะซีตองเหรอ
ที่ต้อง
Put it, put it back.
มา
นี่ what is this?
เนาะ
เบตตี้ไปดูทางนู้นสิลูก
เล่นงู
โอ้
งูเบ็ดงูเบ็ดเล่นงูไหมพ่องูให้มาเล่นไหม
แต่เบ็ดเป็นบด
เบ็ดเล่นงูไหมนู่นดูงูก่อนดูงู
อันนี้
สองอันหมายถึงว่าเลือกเอาอันนึงอะลูกจะเอาอันไหน บางทีจะเอา Volkswagen หรือว่า
อ๋อมันเปิดประตูได้
นี่ของดาดี้
โอ
ไม่ต้อง
้
อันนี้ของแม่ชี
ซื้อให้ daddy หรอก อ๋อมันเก่ามากแล้ว
วิธีจะเอาคันไหนนะ
อันนี้จอง
คันนี้หรือเปล่า คันนี้หรือเปล่า
ฉันนี้ต้องฉันนี้
อันนี้ไม่เอาใช่ไหม
เอาได้คันหนึ่งอะลูก เอาคันไหนครับ
เอาอันนี้แล้วต้องเอาอันนี้
โอ้ยเอาสองอันไม่ได้นะครับ เพราะว่าบ้านเรามีตังค์น้อยนะแม่ทีต้องซื้อทีทีละคัน
อันนี้มัน
ไอ้ตรงเนี้ย
ด้วยนะ
จะดูปีที่ผลิตของเหลืองมาแล้ว
แม่ทีชอบมันนั้นเหรอ ดูเนี่ยที่แม่จะชอบไหม คันนี้ชอบไหมครับ
ฉันไม่ชอบ
แม่ทีจะเอาคันไหนเลือกเอาเอาเอา
จะเอาบีเอ็มมันดู
จะเอา บี เอ็ม ดับเบิลยู นะ อันนี้พ่อเอาไปเก็บนะ โอเคไหมครับ
โอเค
ดิว ดิวนะ โอ้เก่งมากเลย จะเอาคันนี้เหรอ ไป เดิน
ไป
นายทำไง <laughs> เก่งมาก ตรงไหนได้ เดี๋ยวพ่อช่วยแกะนะ แกะตรงนี้ได้ไหมนะ
เราไม่ต้องเปิดอันนี้
โอเค พ่อแกะช่วยช่วยกันเอาเอาลูกแกะได้ไหม
ค่ะป้าเนี่ย
เออเออโอ้มันติดอะไรอืมเจอแล้ว
มันติดอยู่ในเบมัน
ใช่
เอโรวานะ
ใช่ พี่ช่วยนะ อ่ะก็ได้
จะ
โอ้ติดนี้อีกแล้วเดี๋ยวพี่ช่วย ดูสิโอ้เดี๋ยวพี่แกะ โอ้ มาได้ไหม
You are coming. I coming. You find it.
Yeah, push it. Oh, we have to press it. You open the door. โอ้ ชอบไหม มันต้องใส่ถ่านก่อนนะลูก มันต้องใส่ถ่านตรงนี้ ไปใส่ถ่านที่บ้าน